ข้าวก่ำค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวแปลงข้าวก่ำ สวยมากเลย อุ้ย ของผู้ใดกะบ่ฮู้ นี่ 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 ดู ดู ดูใกล้ๆ โอ้ย สวยมากเลย พุ้นน่ะ ป๊าด อันนี้ข้าวหอมมะลิมั้ง ของเขา อุ้ย สวยไหม นี่พาเดินมาเบิ่งทางพี้ สวย ทุ่งนาแสนสวย มีกระต๊อบด้วย